วันนี้พี่ก็จะมาทำภารกิจ 14 กุมภาวันแห่งความรัก โดยภารกิจในวันนี้ก็คือพี่จะสุ่มเข้าไปหาคนที่กดติดตามพี่ใน Roblox และเข้าไปถามเขาว่าน้องมี emote นี้หรือเปล่า ถ้าหากน้องคนนั้นมี emote นี้ พี่ก็จะทำการ gift game pass Awakening Outfit 1รางวัลให้ทันที เรามาดูกันว่าจะมีใครมี emote นี้บ้าง ก่อนไปดูอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของพี่ร้ายด้วย Barber Shop บริการเติมครบวงจร พร้อมทั้งรับกด game pass และผลปีศาจถาวร มาพร้อมกับไก่ตันสุดตึง ทั้ง Blox Fruits และ King Legacy ยังไม่หมด ID ไก่เงินไก่เบ็ด map Fisch เขาก็มี ประหยัดรวดเร็วทันใจ ลองแวะดูได้ที่ปักหมุดคอมเมนต์เลย มาผมอันดับแรกนะผมเราก็มาดู emote นะครับผมนี่มันคือ emote นี้นะครับผม Love this game นั่นเองนะ ปากเขาให้ บับไปไง มีหรือเปล่า emote นี้ <laughs> Love this game ว่ะเป็น emote รูปหัวใจนะครับผม เป็นไง แล้วก็จะลอยขึ้นไปข้างบนนะครับ ประมาณนี้ นะพี่จะจอยเข้าไปหาน้องที่กดติดตามพี่ใน Roblox นะครับผมสุ่มจอยนะสุ่มจอยอ่ะเรามาดูกันว่าเขาจะมี emote นี้หรือเปล่า ถ้าเขามี emote นี้นะผมเดี๋ยวพี่จะ gift game pass ให้เลยนะจะเป็น game pass Awakening นะครับผมนี่99 Robux นะครับผม gift game pass แปลงร่าง แต่ถ้าเขามี game pass แปลงร่างแล้วก็จะให้อันอื่นนะครับผมที่มัน 99 Robux นะอย่างนี้ emote 2หน้านะครับผมหรือว่า emote extra ก็ได้ extra slot นะครับผมโอเคครับผมก็จะประมาณนี้นะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าจะมีใครเป็นผู้โชคดีกันบ้างนะครับผมก่อนอื่นนะครับผมเราต้องมาดูก่อนว่ามีใครบ้างนะครับผม ตอนนี้ผู้ติดตามใน Roblox ของพี่ก็จะมีประมาณ 26,000นะครับผม แล้วก็จะสุ่มเข้าไปจากผู้ติดตามของพี่นะครับผม 26,000นะว่าจะมีใครเป็นผู้โชคดีนะผมแล้วก็มี emote นี้นะผมเดี๋ยวลองเข้าไปดูครับปากมาให้ มาดูกันว่าใครเล่น The Strongest บ้างนะผมเอาพ่อหนุ่มคนนี้นะเฮ้ยหนึ่งคนสองคนสามคนอ่ะหน้าแรกมี3คนนะผมพ่อหนุ่มคนนี้เปิดจอยหรือเปล่าเขาเปิดจอยหน่อยนี่พี่ลองจอยเข้าไปดูว่าจะจอยได้หรือเปล่า จอยได้จอยได้นี่นี่นี่คนนี้คนนี้มาดูกันว่าเขาจะจำพี่ร้ายZEZZER ได้หรือเปล่า มีโหมดนี้ไหม <laughs> พิมพ์ไว้พิมพ์ไว้ เฮ้ยมีเบคอนมาสงสัย เบคอนสงสัยว่ะ <laughs> เฮ้ย FC เฮ้ยเบคอน FC <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่ ตัวปลอมตัวปลอม ผมบอกว่าตัวปลอมมันจะจำได้หรือเปล่า แล้วเดี๋ยวไปตามหาผู้หนุ่มคนนั้นก่อน เฮ้ยนี่ใครนี่ เฮ้ยอ๋อไอคนที่ติดตามเรานี่หว่า เฮ้ยมีคนก่อกวนเรา เฮ้ยตัวจริง เฮ้ยเขาบอกว่าตัวจริง รู้ได้ไง รู้ได้ไง รู้ได้ไงว่าตัวจริง เบคอนรู้ได้ไง ผมจำชื่อพี่ได้ ชื่อนี้มีเป็นร้อยผมติดตามพี่อยู่ <laughs> เดี๋ยวแป๊บนึงพี่จะบอกพี่จะเฉลยก่อนว่าพี่จอยตามคนนี้มาเพราะของพี่มี01เฮียว่าหนุ่มคนนี้มันรู้อ่ะตามเองมา <laughs> พี่จอยตามเองมา เดี๋ยวพี่จะบอกก่อนพี่มาทำกิจกรรมวันวาเลนไทน์พี่มาทำกิจกรรมวันวาเลนไทน์พี่จะถามเองว่ามีโหมดนี้ไหมมีโหมดนี้หรือเปล่า นี่ มีโหมดนี้เปล่าเฮ้ยไอ้นั่นมีแต่คนนั้นเราไม่ได้จอยตามเขามานะผมแป๊บผมไม่มี <laughs> ผมไม่มี emote นี้เพราะว่าหนุ่มคนนี้มี
What?
แต่ผมมี emote นี้ไอสัตว์มาเต้นแอลนี่หว่าเดี๋ยวเอารหัสก่อนเฮ้ยไม่เอาต้องเอารหัสนี้ไม่ได้ต้องเอารหัสนี้ <laughs> มีหรือเปล่านี่รหัสนี้นี่ ไม่ <laughs> ไม่ได้ คนนี้ไม่ได้ครับผมแล้วคนนี้อดนะผมสรุปคนนี้อดเรามาดูคนถัดมานะผมพ่อหนุ่มคนนี้มาดูเขาว่าเขาจะจอยได้หรือเปล่านะผมเฮ้ยจอยได้ว่ะนี่เป้าหมายเราคือคนนี้ครับมาดูกันว่าเขาจะจำเราได้หรือเปล่าเฮ้ยนี่ไงอ๋อไม่อยู่หรือเปล่า AFK
2,000 years later.
โอ้เสียใจด้วยนะพ่อหนุ่มคนนี้เขาไม่อยู่นะครับผมเดี๋ยวเราไปหาคนอื่นอีกทีนะอ่ะไปต่อคนที่3นะครับผมคนนี้กำลังเล่นอยู่เลยเนี่ยยามาโตะเอาจอยได้ว่ะเฮ้ยคิว 1,000นะครับเดี๋ยวหาก่อนอยู่ไหนวะเจอตัวแล้ว เฮ้ยเล่นทัตสึมากิด้วยว่ะเขาจำเราได้หรือเปล่าเขารู้จักเราหรือเปล่าเดี๋ยวกำลังพิมพ์
Huh?
รู้จักเราหรือเปล่าเขาไม่รู้ว่าเราจอยมาเขาถ่ายรูปเราอ่ะเขาถ่ายรูปเราครับ เขาก็ถามเลยดีกว่ามีโหมดนี้เปล่า <laughs> กูถามเลยมีโหมดนี้ไหม ไม่มีครับพี่จอยตามเองมามีแค่ปักธง <laughs> ปักธงไม่ได้ช่วยเลย <laughs> จริงเหรอครับเนี่ย เรียบร้อยคนนี้ก็ไม่มีนะครับผมโอเคเดี๋ยวไปต่อเราไปดูคนนี้ครับผมอันนี้คนที่4นะ นี่ไงคนนี้ ไหนเอ่ยอยู่ตรงไหนเอ่ยนี่ไง มาดูเขาจะจำเราได้หรือเปล่าเฮ้ยเขากำลังจีบกันเลยอ่ะน้องเขากำลังจีบกันเขาเป็นคู่รักกันแน่เลยโอ้ my god โอ้ my god เขาเต้นท่าทาโก้ด้วยถ้าเราเข้าไปขัดจังหวะนี้เราจะเป็นคนไม่ดีไหมอ่ะเราจะเข้าไปขัดจังหวะเขาหรือเปล่าเฮ้ยไม่ใช่โอ้โหพี่ไม่อยากเข้าไปเลยอ่ะอุ้ย เขาเต้นระบำกันด้วยอ่ะน้องอุ้ยน่ารักจังเลยโอเคเราจะไม่เข้าไปก้าวก่ายความรักของเขานะครับเราจะไปคนต่อไปเลยนะครับผมโอ้โหพี่ไม่อยากเห็นภาพบาดตาว่ะโอ้ยคนโสดอย่างเรานี่อยู่ยังไงวะเนี่ย เสียใจว่ะ ไปต่อนะครับผมคนนี้เล่น The Strongest นะครับผมเอาจอยไม่ได้ครับคนนี้นะครับผมเล่น The Strongest นี่คนนี้เขาจำเราได้หรือเปล่าลองถามดูดิ เฮ้ยมี emote ดีไหมเอ้าเขาไม่สนใจเราเลยน้องพี่ขอพี่ถามหน่อย อย่าทำกูกูก็ถามเฉย มี emote ดีเปล่านี่มี emote เนาะ มีคนเข้ามาป่วนว่ะ พ่อหนุ่มคนนั้นเขาตอบไปแล้วว่าไม่มีนะครับโอเคโอเคถ้าอย่างนั้นเราก็ไปคนถัดไปเลยแล้วกันนะครับผมโอ้โหเสียดายนะ คนถัดมาอุ้ยนี่ไงพ่อหนุ่มคนนี้อ๋อนี่ไงนี่ไงเจอแล้วเจอแล้ว ทำไมเขาเดินอย่างเงี้ย โอ้โหเสียดายว่ะหลุดออกไปแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราไปคนถัดไปดีกว่าโอ้เสียดายว่ะอ๋อมีคนจำเราได้ด้วยว่ะไม่เชื่อครับมี01ข้างหลัง <laughs> เฮ้ยทำไมพวกนี้มันจำได้วะโอเคเดี๋ยวลองถามคนนี้ดูว่าเขามี emote หรือเปล่ามี emote ดีไหมถ้ามีเดี๋ยวพี่ให้น้องคนนี้เลย มี emote หรือเปล่ามีเปล่ามีเปล่าเอามีเปล่า เดี๋ยวมันหาอยู่มันหาอยู่ Love this game เฮ้ยตัวจริงไหมเอา อันนี้ก็ FC เหรอ ผู้หนุ่มคนนี้มีนะครับผม ถ้ามีพี่จะให้ game pass แปลงร่างนะครับผมอ่ะให้น้องคนนี้นะครับผมคนนี้มี emote เพราะว่าจำเราได้ด้วยประเด็นอ่ะเรา gift ไปเลยนะครับ นี่ไง99 Robux เรียบร้อย สุขสันต์วันแห่งความรักอ้าว เขียนผิดนะ <laughs> โอเคครับผมเดี๋ยวเราไปต่อที่คนถัดไปเลยครับผม นี่ไง player 456ถามนี่ไม่น่ามีนะพี่ว่าคิวเขาน้อยอ่ะ น่าจะไม่มีหรือเปล่าเดี๋ยวต้องถามดูครับ ไม่ <laughs> ไม่มีนะครับผม คนถัดมานะผมหุ้ยนี่ไงคนนี้ เอ้าจอยไม่ได้ครับผมโอ้เสียดายคนนี้ครับผม My God เออนี่ไงนี่ไงมาแล้วมาแล้วมาแล้ว FC FC ยา นี่มีเปล่าอีโมนี้มีเปล่ามีเปล่า เขาคิวเท่าไหร่คิว1,300มียากนะนี่เพราะว่าเขาคิวน้อยเนี่ย ตอบว่าเฮ้ยมี เอา game pass แปลงร่างไป มีเฉยอ่ะเฮ้ยทำดีทำดี99 Robux นะครับผมเอาไปเลยป้าเขาให้เรียบร้อยสุขสันต์วันวาเลนไทน์จะไปละ ขอบคุณครับ คนถัดไปครับผมแล้วเข้าไปดูดิเอ้าเข้าไม่ได้ว่ะน้องเบคอนเอ้าเข้าไม่ได้ โอ้โหเขาไม่ให้จอยนะครับผม มาดูกันว่าเราจะจอยเข้าไปกับเขาได้หรือเปล่าครับเหมือนจะจอยไม่ได้นะครับเขาออกไปแล้วครับผม เอานี่ไงนี่ไง คนนี้จอยได้นะ แต่ว่าเขา คิวแค่60เองอ่ะ เอาถามก่อนมีอีโมดนี้เปล่า มีอีโมดนี้ไหม ว่ามันน่าจะไม่มีอ่ะไม่มี โอ้โหไม่มีอดเลย คนถัดมานะผมคนนี้นะน้องนูบ77นะครับผมเอาจอยไม่ได้ครับผมเขาไม่ให้จอย โอ้โหคนนี้นะครับผมมาดูกันว่าเขาจะเปิดจอยหรือเปล่า ดูเหมือนจะจอยติดนะครับผมพ่อหนุ่มคนนี้ <laughs> ตัวจริงไปดูมาแล้ว ไม่ใช่ตัวจริงไปดูมาแล้ว ตัวปลอมตัวปลอมเฮ้ยมันบอกว่าตัวจริงเหรอมันแสดงว่าไม่เชื่อไม่เชื่อ มีอีโมดนี้ไหมมีอีโมดนี้เปล่า ถามก่อนถามเอานี่มีอีโมดนี้เปล่าหาไงอ่ะพี่ เอามันถามกูว่าหายังไง <laughs> สวยแล้ว ไม่มีครับตัวจริงครับผม follow อยู่ <laughs> ไม่ได้เจอกับตา <laughs> เจอกับตาเลยเหรอขอถ่ายรูปเอาถ่ายไปแล้วไปแล้ว ไหนมาดูกันว่าน้องโบปี้ของเราเนี่ยจะเปิดจอยหรือเปล่าเหมือนจะ คิวแค่800เองนะตามหาโบปี้ดิโบปี้อยู่ไหน มานี่มานี่มานี่เป็นพันธมิตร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 คุ้นคุ้น <laughs> คุ้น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 เอ๊ชื่ออะไรนะ ชื่ออะไรนะ จำได้เปล่า ชื่อคล้ายๆพี่หลาย ใช่เปล่าใช่เปล่า <laughs> เลิกตีกันแล้วอ่ะ ใช่นะใช่เหรอมีโหมดนี้ไหมมีโหมดนี้ไหม ใช่เปล่ามีเปล่า เอาโดนเผาเฮ้ยทำไมพี่ไม่โดนเผาวะ ไอ้หมอนี่มีเหรอเฮ้ยเราไม่ได้จอยตามพ่อหนุ่มคนนี้มา โอ้เสียใจด้วยถ้ามีจะได้เกมพาร์ทแปลงร่าง พี่จอยตามเองมา <laughs> สรุปพ่อหนุ่มคนนี้ไม่มีนะผมก็คือไม่ได้นั่นเองนะโอ้โหเสียใจด้วยว่ะ Try again มาดูกันว่าเขาจะมีอีโมดแบบเดียวกับพี่หรือเปล่านะ นี่ไง เขาจำเราได้หรือเปล่าน้องอย่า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 ทำอย่าทำอย่าทำอย่าทำ พวกเดียวกันพวกเดียวกัน แล้วมึงทำกูทำไมดิอ่ะน้อง ภาษาไทย โอ้ภาษาไทยอีกแล้ว เรียบร้อย อย่าน้องอย่าทำพี่พี่ไม่อยากทำร้ายใครพี่แค่มาทำกิจกรรม FC อ้าวนี่ไงแสดงว่าเขารู้จักเราเอามาเนี่ยมาเนี่ยมาเนี่ย FC โอ้ไอ้บ้า เดี๋ยวเอาเป็นว่าเราไปคนถัดไปเลยแล้วกันนะ กูไม่ให้แล้วตัวเนี้ย <laughs> ไม่ให้ตัวนี้แล้วโอ้โหจะถามว่ามีอีโมดนี้หรือเปล่า นี่ไงเจอแล้วเบคอน V2 จอยไม่ได้เฉยเลย เบคอนครับผมเปิดจอยหรือเปล่าปับ เฮ้ยมันจะต่อยพี่สวน อย่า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 ทำอย่าทำ อย่าทำ อย่าทำอย่าทำไม่เอาไม่เอา FC อ๋อ FC FC ถามเลย นี่ไงมี emote ดีไหม โอ้เพราะเขาคิวแค่100เอง ไม่มีเหรอ โอ้เสียใจด้วย โอเค <laughs> ไหนมาดูที่ว่าเขาจะอันนี้หรือเปล่า เฮ้ยเขา follow หนึ่งคนเขา follow หนึ่งคนนั่นหมายความว่าคนคนนั้นก็คือ แต่แทนZEZZER ยังไงล่ะ โอ้โหผู้หนุ่มคนนี้เนี่ยเอาไปเลยเอาไปเลย มันจะมีหรือเปล่าเนี่ย emote เนี่ย เขากำลังสงสัยว่าไอ้นี่ตัวจริงหรือตัวปลอม กระโดดดึงดึงเฮ้ยแสดงว่ารู้จักเรานี่หว่า มี emote นี้ไหมมีหรือเปล่าเขากระโดดดึงดึงอย่างเดียวเลยว่ะ ไอ้หมอนี่พ่อหนุ่มคนนี้เขาแบบ follow เราคนเดียวเนี่ยเดี๋ยวพี่ให้ emote อันนึงนะ นี่ไง ปั๊บ ได้ยัง ไม่มีการตอบกลับมา มงคง อย่างเงียบสิใจคอไม่ดี ไปดีกว่าว่ะ ไม่ไหวแล้วไปแล้วไปแล้ว อ๋อนี่ไงพ่อหนุ่มคนนี้นะครับผม เฮ้ยจอยได้ว่ะอู้มี5,000คิวด้วย นี่มัน FC อ๋อ FC เหรอ ใช่ไง เพราะว่าพี่จอยตามอีกมา มีโหมดนี้ไหม หืมหืม มีเปล่า มานี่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  พ่อหนุ่มคนนี้มีนะครับผม เกมพาร์ทแปลงร่างไป ชื่อว่าอะไรนะเมื่อกี้ ปากเขาให้ นี่เรียบร้อย ได้ไหม เหมือนจะยังไม่ขึ้นหรือเปล่า ขอบคุณครับ นี่ก็เล่น The Strongest 36,000เลยเหรอว่ามันมีแน่นอนเลยว่ะ เอ้ตัวนี้มันมีแน่นอนเลยว่ะ เชโด เชโดโอ้โหพันปักษา เปี้ยง เรียบร้อย เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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  ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ อย่าทำอย่างนี้ อย่าทำค่อย โอ้เรียบร้อยเลย ไอ้ห่าเอ้ย ไม่ได้ตั้งใจจะสู้ซะหน่อยอ่ะแม่งเอ้ยมาเจอกับZEZZER เด็กขี้แค้นซะด้วย มึงต้องโดนว่ะ อยากโดนเหรอ แม่ง โอ้ไม่โดนเฉย แน่ โอ้โหกูโดนเฉย โดน แตก จับแม่งขังเลย ไอ้ห่า กูตั้งใจจะมาแจกเกมพาร์ท ปัดโถเอ้ย เสียใจว่ะ เอาเป็นว่าเราไม่ให้พ่อหนุ่มคนนี้แล้วกันนะ มันตึงใส่พี่อะดิโอ้เสียใจว่ะ คนสุดท้ายพ่อหนุ่มคนนี้โซ หูมีคิว 2,000 นะครับผม ดูกันว่าเขาจะจำเราได้หรือเปล่า เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยกระโดดหนึ่งกระโดดแสดงว่ากระโดดหนึ่งครั้งแสดงว่า FC <laughs> ลองแกล้งเขาลองแกล้งเขา ตัวปลอมตัวปลอมหลอกล่อหลอกล่อหลอกล่อมาหลอกล่อมา ไม่เชื่อ <laughs> ไม่ยอมไม่เชื่อไม่เชื่อลองถามลองถามดูมานี่มานี่ มีโหมดนี้ไหม นี่ มีหรือเปล่ามีหรือเปล่า <laughs> เอาไม่มีหรอโอ้ไม่มีครับ โอ้ถ้ามีได้เกมพาร์ทแปลงร่างโอ้โหคนสุดท้ายนะผมไม่มีนั่นเองนะ โอ้โห เสียใจจังเลย <laughs> เรียบร้อยไม่ได้ <laughs> แล้วมันจะรู้หรือเปล่าว่าเราจอยตามมา ไอ้จ้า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 ขำขำขำ <laughs> โอเคครับผมถ้าน้องชอบวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจการทำคลิป ผมพี่ไลด้วยเจอกันใหม่ EP นะ ถ้าใครเห็นพี่ในแมปก็ทักพี่แล้วก็ตอบพี่หน่อยนะครับน้องไม่ใช่ว่าต่อยแต่กูนะครับผมเอา พูดปุ๊บต่อยปั๊บเลย